เดี๋ยวครูจะให้ น้องป๊อปนะครับซ้อมเข้าเกียร์นะตอนนี้เหยียบคลัตช์สุดแล้วนะครับโอเคโอเคเอาซ้อมเข้าเกียร์ครับเอามือจับที่หัวเกียร์ตรงนี้นี่คือเกียร์ว่างเช็คเกียร์ว่างหน่อยทำไมครับอ่ายกซ้ายยกขวานะโอเคเกียร์หนึ่ง นี่คือหนึ่งนะครับโอเคเกียร์สองทำไงว่างซ้ายลง โอเคว่างก่อน แล้วก็ทำต่อไปเลยครับเกียร์สามถูกครับ สี่โอเค ห้าโอเคครับเกียร์ถอยหลังนะดันขวาสุดดันลง ไม่สุดไม่สุดไม่สุดเอาใหม่ขวาสุดแล้วลง เดี๋ยวก่อนนะน้องป๊อปเหยียบคลัตช์สุดไหม
ถูกแล้วครับ
สุดนะครับดันขวาสุดโทษทีเออโอเคเข้าเกียร์ว่างใหม่ อ่าเข้าเกียร์หนึ่งใหม่นะครับลองดูเข้าเกียร์หนึ่งใหม่นะอ่ะ หนึ่ง สองเนาะ สาม สี่ นี่คือ
ห้า
อ่า ได้ให้สุดนี่คอยขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งโอเคไหนเราพูดด้วยนะครับน้องน้องป๊อปมองข้างหน้านะ
ครับ
เดี๋ยวครูเดี๋ยวครูจะให้น้องป๊อปลองเข้าเกียร์ดูนะอ่าเราพูดด้วยนะครับว่าเข้าเกียร์อะไรนะครับนี่คือเริ่มจากว่างใช่ไหม
ครับ
อ่า
หนึ่ง
อ่าหนึ่งครับถูกต้อง
สอง
ครับ
สาม
โอเค
สี่
ถูกต้องครับ
ห้า
โอเคครับ
ถอยหลัง
อ่านี่คือถอยหลังนะเกียร์ของครูเนี่ยก็คือมีเกียร์เดินหน้าห้าเกียร์นะตรงข้ามกับเกียร์ห้าก็คือเกียร์ถอยหลังอ่าขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งสายตามองข้างหน้านะครับอย่ามองเกียร์หนึ่งถูกครับ
ครับ หนึ่ง สอง
โอเค
สาม
ถูกต้อง
สี่ ห้า
อ่า
ถอยหลัง
โอเคครับเข้าเกียร์ว่างนะโอเคเดี๋ยวครูจะให้น้องป๊อปนะครับฝึกวนเลี้ยวซ้ายก่อนนะนานิคมอุตสาหกรรมอมตะนครเนาะโอเคฝึกเลี้ยวกันนะครับเอาเท้าขวาวางไว้ที่แป้นเบรกนะครับ โอเคเอาเข้าเกียร์หนึ่งออกตัว โอเคนี่เกียร์หนึ่งแล้วนะอ่าสัญลักษณ์สีแดงติดที่หน้าปัดเห็นสัญลักษณ์สีแดงไหม
ครับ
คือสีแดงแดงกลมๆคืออะไรเบรกมืออ่าโอเคน้องป๊อปเอาเบรกมือลงนะครับดึงขึ้นมาก่อนแล้วกดปุ่ม ดึงขึ้นแล้วกดปุ่มโอเคครับมือสองข้าง อยากให้วางจับไว้ตรงตำแหน่งเก้านาฬิกากับสามนาฬิกาลงมานิดนึงลงมานิดนึงอ่ามือด้านนู้นลงมาด้วย ลงมาอีกอ่าประมาณนี้นะอย่ากำอย่าบีบอย่าเกร็งนะเท้าซ้ายนะครับน้องป๊อปนะ เวลาปล่อยคลัตช์นะครับตอนนี้เราเข้าเกียร์หนึ่งนะครับครูเปรียบเทียบว่ารถของครูเกียร์หนึ่งมีหนึ่งร้อยแรงม้านะครับมีม้าหนึ่งร้อยตัวนะเพราะฉะนั้นเวลาปล่อยคลัตช์นะค่อยๆยกนะครับต้องยกช้าๆนะครับเพราะว่า เกียร์หนึ่งเนี่ย ปล่อยคลัตช์ยากที่สุดเลยนะครับมีแรงม้าเยอะที่สุดเลยนะครับอ่าค่อยๆนะครับค่อยๆยกขึ้นมานะ อ่าเพราะเกียร์หนึ่งเปรียบเทียบแรงม้าเยอะแรงดีดเยอะเพราะฉะนั้นต้องค่อยๆปล่อยค่อยๆเลี้ยวออกมานะครับ โอเคปล่อยนิดนึงให้รถเคลื่อนก่อนค่อยๆยกขึ้นมาดีครับดีแล้วปล่อยอีกปล่อยอีก อ่าปล่อยนิดนึงครับอีกนิดให้ขึ้นก่อนโอเคค้างไว้แค่นี้นะน้องป๊อปค้างไว้แค่นี้นะครับโอเครถเคลื่อนแล้ว โอเคนะอาจจะออกขวามองขวามีใครอยู่ทางขวาไหม อ่าไม่มีนะครับพอรถเคลื่อนตัวแล้วน้องป๊อปปล่อยคลัตช์ออกมาให้หมดเลยครับปล่อยคลัตช์ออกมาให้หมดเลยดึงเท้าซ้ายออกมาให้หมดเลย ดึงออกมาให้หมดนะครับดึงออกมาให้หมดเลยครับดึงออกมาแล้วก็เลื่อนเท้าลงมาดึงออกมาก่อนดึงเท้าซ้ายออกมาก่อน อ่าเดินออกมาครับแล้วเลื่อนเท้าลงมาเลื่อนเท้าเลื่อนเท้าลงมาเลื่อนเท้าซ้ายลงมาอีก โอเคนะหลักข้างหน้าเราจะเลี้ยวกันนะโดยที่ยังไม่ต้องเหยียบอะไรเลยนะมองขวามีใครไหมอ่ามองหน้ารถหมุนเลยครับหมุนหมุนแล้วมองหน้ารถพอไหมไม่พอหมุนเพิ่มโอเคค้างไว้แค่นี้ก่อน มองหน้ารถนะครับให้หน้ารถตรงก่อนอ่าตรงแล้วคืนอะไรกลับคืนอีกรอบนึง ดีโอเคครับอ่าปล่อยคลายหมดแล้วนะอ่าเดี๋ยวครูจะให้น้องป๊อปเหยียบคันเร่งอ่าเท้าขวานะครับตวัดแต่ปลายเท้านะ ถูกครับถูกครับนั่นเลยครับนั่นแหละนั่นแหละโอเคค่อยๆกดคันเร่งเบาๆกดคันเร่งนิดนึงนะโอเคเดี๋ยวครูจะให้น้องป๊อปเลี้ยวซ้าย นะครับ นี่เลี้ยวตรงนี้นะครับเลี้ยวตรงนี้ตรงที่ลูกศรชี้เลี้ยวเข้าไปนะโอเคหมุนครับหมุนอ่าหมุนอีกครับไม่พอไม่พอต้องหมุนอีก โอเค อ่าคืออีกรอบนึงอีกรอบนึงอ่าถ้าหมุนเยอะนะหมุนเกินไปกว่าหนึ่งรอบนะครับเวลาคืนนะครับน้องป๊อปนะต้องให้พวงมาลัยเนี่ยหงายขึ้นมาสองครั้งนะถ้าถ้าหมุนพวงมาลัย เกินไปกว่าหนึ่งรอบหรือหมุนสุดก็แล้วแต่เวลาคืนพวงมาลัยกลับต้องให้หน้าพวงมาลัยตรงเนี้ยหงายขึ้นมาสองครั้งนะครับสังเกตจากตรงนี้ด้านกว้างจะขึ้นมานะโอเคอ่าเดี๋ยวลองกดคันเร่งครูนิดนึงครับ อ่ากดคันเร่งนะครับเดี๋ยวครูจะให้วนซ้ายนะครับอ่าเลี้ยวซ้ายข้างหน้านะโอเคเร่งคันเร่งนิดนึงเร่งให้เข็มรอบตัวนี้เข็มซ้ายมือเนี่ยเขาเรียกเข็มรอบนะครับขึ้นมาประมาณที่หนึ่งนะครับกับจุดขาวๆเล็กๆนะครับหนึ่งก็คือ หนึ่งพัน นะจุดขาวเล็กๆก็คือห้าร้อย ขึ้นมาที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบนะแล้วก็ค้างไว้ นะครับโอเคนะถ้าน้องป๊อปเหยียบคันเร่งนะครับแล้วยกทันทีเนี่ยรถจะกระตุกโอเคเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ โอเคนะมองขวาเอาเท้าขวาวางไว้ที่เบรกก่อนโอเคแล้วหมุนนะถ้าเห็นว่าอ่ะค้างแค่นี้ก่อนเนาะแล้วมองหน้ารถนะครับระวังตรงกระถางต้นไม้นะโอเคหมุนอีกนั่นแหละครับ อ่ะคืน โอเคนะครับคืนครบดีครับอ่าเดี๋ยวเราจะเลี้ยวตรงนี้เห็นไหมเขาไม่ให้เลี้ยวนะครับเราต้องเลี้ยวตรงไหนซอยหน้านะครับโดยปกตินะ ลานจอดรถทั่วๆไปนะครับ เลี้ยวเข้าได้ทางนี้ อีกทางหนึ่งจะเลี้ยวไม่ได้โอเคตอนนี้เราเปิดไฟเลี้ยวซ้าย นะครับอ่าหมุนซ้ายนะครับหมุนซ้าย อ่าไม่พอหมุนเพิ่มดีครับดีครับอ่าพวงมาลัยจะอยู่ตำแหน่งไหนก่อนไม่เป็นไรนะแต่เวลาคืนเสร็จปุ๊บต้องจบที่เก้ากับสามอ่าจบเก้ากับสามเอาลงมานิดนึงโอเคอ่าเรื่องคันเร่งนะครับค้างไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบ ดูจากลูกศรนะเดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวซ้ายกันใหม่ โอเคนะก่อนจะเลี้ยวซ้ายเปิดไฟเลี้ยวซ้ายแล้วมองกระจกซ้ายนะครับฝึกไว้นะตอนนี้ไม่มีใครไม่มีมอเตอร์ไซค์แต่ฝึกไว้เอามองขวามีใครไหมครับฝึกมองนะโอเคหมุน อ่าโอเคค้างแค่นี้ก่อนค้างไว้แค่นี้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งหมุนเยอะหมุนประมาณหนึ่งรอบก่อนไม่พอค่อยเติมเอาคืนครับหน้ารถเข้ามาในเลนแล้วคืนกลับดีครับปลอดภัยแล้วกดคันเร่งนิดนึง กดคันเร่งคูนิดนึงโอเคดีมาก อ่าเลี้ยวซอยเดิมนะครับเลี้ยวซอยเดิมนะ นี่ โอเคอ่าเท้าขวาอยากให้มาวางไว้ที่เบรกครับอ่าหมุนครับถูกต้องครับ ก่อนจะเลี้ยวนะครูอยากให้เท้ามาวางเท้าขวานะมาวางไว้ที่เบรกก่อนนะครับถ้ามีอะไรเราจะได้เหยียบเบรกลงไปทันนะโอเคอ่ารถเอียงไปนิดนึงเอียงขวาไปนิดนึงหักซ้ายหน่อย รถตรงขึ้นกลับดีครับปลอดภัยแล้วกดคันเร่งเลยนั่นแหละครับ ตอนนี้เพิ่งจะประมาณบ่ายโมงกว่าๆเนาะอ่าลูกค้าก็ยังไม่มากันนะครับถนนตรงนี้ลานจอดรถตรงนี้ก็เลยว่างหน่อยนึง อ่าเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายใหม่นะครับเลี้ยวซ้ายใหม่ อ่าโอเค ยกคันเร่งต้องค่อยๆยกเบาๆนะน้องป๊อปนะคือถ้าเรายกเร็วเนี่ยรถจะกระตุกเลย
ครับ
นะครับต้องค่อยๆยกเบาๆ ตอนนี้ไปเกียร์หนึ่งก่อน อ่ะขึ้นโอเคอ่ะไปเลี้ยวข้างหน้านะครับ ตรงไปอีก ไปอีกซอยนู้นเลย ซอยนี้ไม่เอาไปอีกนู้นเลยอ่า เข้าหนึ่งซอยออกหนึ่งซอยจะสลับกันอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เป็นทางออกนะ
ใช่ครับ
อ่าใช่ครับเห็นเห็นลูกศรไหมลูกศรสีสีขาวอ่ะ ที่สามารถเลี้ยวซ้ายได้ตรงนี้โอเคอ่าหมุน โอเคครับอะไรแค่นี้ก่อนอ่าค้างแค่นี้ก่อนนะแล้วดูหน้ารถให้หน้ารถเกือบเกือบจะตรงเกือบเกือบจะตรงแล้วก็คืนกลับนะครับ พอเกือบเกือบจะตรงแล้วคืนกลับเนี่ยพอคืนกลับปุ๊บรถก็ควรจะตรงพอดีเลยนะครับให้อยู่ในกลางช่องกลางเลนของเราไว้โอเคข้างหน้าเลี้ยวซ้ายหน่อย อ่ามองขวา อ่าเท้าขวาวางไว้ที่เบรกก่อนทุกครั้งดีครับนะครับเท้าขวาควรจะมาวางไว้ที่เบรกเนาะ นะครับดีกว่าป้องกันไว้เผื่อตกใจไปเหยียบ คันเร่งเนี่ยนะครับ โอเค เลี้ยวซ้ายมา
ใช่ครับไม่ใช่
อ่าซอยเดิมซอยเดิม อ่าเลี้ยวซ้ายซอยเดิม อ่ามองหน้ารถพอไหมอ่าถูกครับไม่พอต้องเพิ่ม ไม่พอต้องเพิ่มดูจากหน้าหน้ารถนะเมื่อใดที่มือเราหมุนพวงมาลัยนะครับน้องป๊อปนะเมื่อใดที่มือเราหมุนพวงมาลัยอ่ะเมื่อนั้นเน้นมองหน้ารถเอาไว้นะครับเพราะว่าหน้ารถจะเป็นสิ่งที่บอกเราว่าเอ๊ะเราหมุนพวงมาลัยแค่นี้พอไหมถ้าไม่พอเราก็เติมเติมนิดนึงก่อนไม่เติมค่อยเพิ่มอีกนิดนึงนะครับอย่าเพิ่งไปหมุนทีเดียวจนสุดถ้าหมุนสุดบางครั้งเนี่ยเราคืนไม่ทันแล้วปล่อยรถไหลเร็วเนี่ยนะครับจะอันตรายได้นะโอเคเลี้ยวซ้ายข้างหน้าใหม่ โอเคค่อยๆยกอ่าถ้าค่อยๆยกคันเร่งขึ้นมานะรถจะกระตุกน้อยมากเลย โอเคครับมองข้างหน้านะมองให้ทั่วซ้ายขวาอ่ามองตกกระถางต้นไม้ข้างล่างด้วยอ่าหมุนไปครั้งนี้แค่นั้นพอไว้ก่อนค้างไว้ก่อน อ่าอีกรอบนึงอีกรอบนึงให้ครบดีโอเคปลอดภัยแล้วกดคันเร่งได้ โอเคได้ เดี๋ยววนมาอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวครูจะให้น้องป๊อปใช้เกียร์สองแล้วนะตอนนี้เราใช้เกียร์หนึ่งก่อนเกียร์หนึ่งเนี่ยความเร็วโดยประมาณนะครับน้องป๊อปนะศูนย์ถึงยี่สิบกิโลเมตรนะครับเข็มตรงเนี้ยเนี่ยเข็มตรงนี้นะเข็มตรงนี้คือเข็มกิโลเมตรนะ
ครับ
นะครับจากศูนย์ขึ้นมายี่สิบนะครับสำหรับเกียร์หนึ่งนะเสียงของเครื่องยนต์ดังวูดอ่าพอวูดปุ๊บเข็มซ้ายคือเข็มรอบก็จะประมาณขึ้นมาประมาณ สองพันห้าร้อย รอบโดยประมาณนะครับก็เปลี่ยนเกียร์ได้เลยเหยียบคลัตช์ให้สุดยกคันเร่งแล้วเปลี่ยนเกียร์นะ โอเคเดี๋ยวเราจะทำกันโอเคตั้งรถให้ตรงตั้งรถให้ตรง ตรงก่อนอ่าตรงรถขึ้นกลับโอเคปลอดภัยแล้วเร่งคันเร่งอ่าคราวนี้ครูให้น้องป๊อปเร่งคันเร่งนะ ให้เข็มทางด้านซ้ายเนี่ยเข็มรอบนะชี้มาที่หมายเลขสองหมายเลขสองคือ
ครับ
สองพัน รอบนะแล้วก็ค้างไว้ที่หมายเลขสองไว้นะครับในช่วงยาวๆนะ ฝึก ใช้เท้าขวานะครับกดคันเร่งนะเลี้ยงคันเร่งให้ความเร็วคงที่ประมาณ สองพัน รอบโอเคตอนนี้เราต้องยกเท้าขวาจากคันเร่งก่อนโอเคมองขวามีใครไหม อ่ามองนั้นแล้วอ่ะค้ำอะไรแค่นี้ก่อนค้ำอะไรแค่นี้ก่อนอย่าเพิ่งเยอะเพราะถ้าเยอะไปเดี๋ยวจะไปชนฟุตบาทด้านซ้าย คือโอเคปลอดภัยแล้วกดคันเร่งครับให้ได้ สองพัน รอบนะเข็มซ้ายให้ได้ สองพัน รอบเข็มซ้ายได้ สองพัน รอบนะเข็มขวานะก็ยังไม่ถึงยี่สิบกิโลเมตร
ครับ
นะครับแต่ถ้าเข็มซ้ายขึ้นมาประมาณ สองพันห้าร้อย รอบแล้วเข็มขวาเนี่ยจะประมาณยี่สิบกิโลเมตรจังจังหวะนั้นแหละเราค่อยเปลี่ยนเกียร์สองนะโอเคเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้เป็นเกียร์หนึ่งไปก่อน โอเคอาหมุนครับหมุน อ่าพอไหมไม่พอเพิ่มหน่อยโอเค อ่าคือ โอเคตั้งรถให้ตรง ให้ตรงปลอดภัยโอเคเร่งคันเร่งครับให้เข็มซ้ายขึ้นมาที่หมายเลขสอง สองพันรอบ ราคาไว้ที่ สองพัน รอบนะ อ่าค่อยๆยกเท้าจากโอเคค่อยๆยกเท้าจากคันเร่งแล้วมาวางไว้ที่เบรกเท้าขวามาวางไว้ที่เบรกเอามองให้ทั่วเปิดไฟเลี้ยวด้วย เอามองฝั่งนู้นมีใครไหมมองให้หน้ามองหน้ารถด้วยจะชนกระถางต้นไม้ไหมนะครับมองกระจกซ้ายว่าล้อหลังเราจะปีนฟุตบาทไหมมองให้ทั่วๆเลยโอเคปลอดภัยแล้วเร่งคันเร่งได้ อย่าไปเลี้ยวซ้ายซอยนู้นนะพอเลี้ยวเสร็จปุ๊บเดี๋ยวครูจะให้น้องป๊อปเร่งคันเร่งนะครับให้ได้รอบนะฟังเสียงเครื่องยนต์วูดนะนะเพื่อเปลี่ยนไปเกียร์สองกัน โอเคหมุนเลย อ่าโอเคค้างแค่นั้นก่อนให้หน้ารถเข้ามาก่อนยังนะยังหน้ารถเกือบเกือบจะตรงนะครับอ่าเกือบแล้วคืนโอเคอ่าคราวนี้เร่งคันเร่งครับเร่งเลยนะให้ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ดังวุ้นเลยเร่งครับเร่งให้ทันนะเพราะเราจะเปลี่ยนเกียร์สองเร่งอีกอีกอีกครับอีกอีกครับอีกเยอะๆอีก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 นิดนึงอ่าได้แล้วเหยียบคลัตช์ให้สุดก่อนแล้วยกคันเร่งเอาว่างก่อนซ้ายสุดลงซ้ายสุดโอเคปล่อยคลัตช์นะเท้าขวาอยู่ที่เบรกกดเบรกนิดนึงเอามองขวาเอายกเบรกครับยกเท้าขวาจากเบรกโอเคอย่าเพิ่งยกคลัตช์นะ อ่าให้รถไหลไปก่อนโอเคพอรถเริ่มใกล้ๆตรงคืนกลับแล้วคลัตช์ค่อยๆปล่อยออกมา ปล่อยครับ อ่าคลัตช์ปล่อยให้หมดเลยปล่อยคลัตช์หมด หมดเลยครับเดินให้หมดโอเคนี่คือเกียร์สองแล้วนะเกียร์สองความเร็วก็จะ อยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะตอนนี้ครูให้น้องป๊อปเนี่ยใช้เกียร์สองตลอดเลยนะความเร็วก็ประมาณแค่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า พออย่าเพิ่งเร็วนะ เพราะว่าถ้าเร็วจะอันตรายนะครับเพราะว่าเราเพิ่งจะเริ่มหัดขับกันวันนี้เป็นวันแรกเลยนะครับ โอเค เอาละปลอดภัยแล้วก็เร่งได้นะครับ ใช้เกียร์สองเลี้ยวเลยนะถ้า ขณะที่น้องป๊อปกำลังเลี้ยวเนี่ยด้วยเกียร์สองเนี่ยนะถ้าคิดว่าความเร็วก่อนที่จะเลี้ยวนะ ช้านะครับและปลอดภัยดีอยู่แล้วนะน้องป๊อปไม่ต้องไปเหยียบอะไรเลย คลัตช์ก็ไม่ต้องไปเหยียบโอเคแต่ถ้าเร็วไปต้องต้องต้องเหยียบเบรกนิดนึงนะแต่ถ้าเหยียบเบรกเยอะต้องเหยียบคลัตช์กันไว้ถึงจะไม่กระตุกไม่ดับนะโอเคไปเบรกก่อนไปคลัตช์นิดนึง อ่าถ้าเร็วไปเหยียบคลัตช์กลับไปใหม่ คืนที่ท่านเดียว <laughs> ไม่เป็นไรเอาปล่อยคลัตช์เมื่อกี้ไปปล่อยคลัตช์จังหวะที่ปล่อยคลัตช์รถก็เลย พุ่งออกไป
ครับ
โอเคไม่เป็นไรลองดูใหม่เนาะลองดูใหม่ เพราะฉะนั้นคลัตช์เราต้องค่อยๆเลี้ยงค่อยๆปล่อยโอเคเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายข้างหน้าที่เดิม อ่ะหมุนครับหมุน อ่าตรงนี้คลัตช์อย่าเพิ่งปล่อยนะ ขึ้นก่อนขึ้นครบก่อนโอเคแล้วค่อยๆปล่อยคลัตช์ออกมาค่อยๆปล่อยมาละค้างไว้ดีครับดีครับโอเค อ่าเลี้ยวซ้ายข้างหน้าใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเท้าเท้าซ้ายของน้องป๊อปนะเลื่อนเลื่อนลงมาอีกเท้าซ้ายเลื่อนมาอีกอ่าประมาณนี้ประมาณนี้ถูกต้องเมื่อกี้เท้าขึ้นไปสูงไป ขึ้นไปสูงไปการปล่อยคลัตช์ก็อาจจะยากนิดนึงขอบรองเท้าด้านบนนะครับต้องอยู่ประมาณขอบด้านบนของแปลงขัดโอเคมองขวาโอเคหมุน อ่า ถ้าเราคิดว่าเราอยากจะเลี้ยวเป็นแบบ ช้าๆนะครับ และอาจจะต้องเบรกเยอะๆนะน้องป๊อปจะต้องเหยียบคลัตช์ลงไปก่อน นะครับถ้าความเร็วก่อนที่เราจะเลี้ยวนะ ค่อนข้างเร็วคิดว่าควบคุมยาก และเราอาจจะต้องเบรกเยอะๆให้เหยียบคลัตช์กันไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะถ้าเหยียบคลัตช์ลงไปสุดแล้วนะ กำลังของรถจะถูกตัดลงแล้วเอาเลี้ยวตอนนี้เลี้ยวซ้ายนี้ โอเคเหยียบคลัตช์ถ้าเหยียบแล้วยังเร็วอยู่ก็แตะเบรกช่วยนิดหน่อย คืนโอเคปล่อยคลัตช์ออกมาครับอ่าดีครับดี ตั้งพวงมาลัยให้ตรงเอาปลอดภัยเร่งนิดนึงได้ อ่าเปิดไฟเลี้ยวนะอ่าก็เปิดไฟเลี้ยวไม่น้อยกว่าสามสิบเมตรนะครับเหยียบคลัตช์ให้สุดแต่เบรกช่วยแล้วโอเคมองให้ทั่วไม่มีใครเอาหมุน อ่าค้างอะไรแค่นี้ก่อนสวยละค้างแค่นี้ก่อนค้างแค่นี้ก่อนอย่าเพิ่งคืนนะ ให้หน้ารถใกล้ๆตรงก่อนนะอ้าวใกล้ๆแล้วคืนกลับ ขอโทษทีเลี้ยวเข้าซอยนี้เลยอ่าขอโทษทีนะครับเลี้ยวเข้าซอยนี้เลยเนาะเพราะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปเลี้ยวขวากันแล้วนะ โอเคอ่าถ้าปลอดภัยแล้วปล่อยคลัตช์แล้วก็กดคันเร่งนิดนึงครับ โอเคนะเดี๋ยวครูขออนุญาต ให้น้อง ป๊อปเลี้ยวขวาเลยนะเพราะว่า ทางข้างหน้าเขาบังคับให้เราเลี้ยวซ้ายใช่ไหมโอเคขอขออนุญาตมาเป็นเลี้ยวขวานะครับสวนเขานิดนึงนะเพราะว่า แถวนี้ยังไม่มีใครนะครับ เลยต้องขออนุญาต วนตรงนี้นะโอเคอ่ะคืนคืนก่อนคืนก่อน โอเคเห็นไหมลูกศรมาตัวนี้หมดเลยนะเห็นไหมโอเคตรงไปก่อน เอาล่ะ ก็เดี๋ยวเราจะต้องเลี้ยวขวานะครับอ่ะเปิดไฟเลี้ยวขวาครับน้องป๊อปเปิดไฟเลี้ยวขวา เดี๋ยวเราไปเลี้ยวตรงไม่เอาตรงนี้เอาตรงนู้นเอาตรงนู้น
ตรงไหนครับ
อ่าอันนี้เขาออกใช่ไหมโอเคเปิดไฟเลี้ยวขวาครับอันนู้นน่าจะเข้าใช่ไหมโอเคเปิดไฟนี้เอาตรงอ่าใช่ใช่เนี่ยเห็นไหมลูกศรแหลมๆเนี่ยนะอ่าเลี้ยวเข้าไป
ซอยนี้นะครับ
อ่าหมุน อ่าคืนคืนโอเคนะเห็นไหมสุดทางจะมีลูกศรให้ไปทางด้านซ้ายถูกไหม <laughs> เพราะว่าอย่างที่บอกว่าที่นี้เขาบังคับซ้ายตลอดเลย โอเคเราแต่ว่าเราจะเลี้ยวขวาเปิดไฟเลี้ยวขวา อ่าขออนุญาต สวนเล่นหน่อยนึงนะอ่าขออนุญาตนะครับเพราะว่ายังไม่มีรถใครมานะ โอเคหมุนแล้วมองนี่เห็นไหมมองกระถางต้นไม้อ่าไม่พอครั้งแค่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหักเยอะอย่าเพิ่งหักเยอะเดี๋ยวคืนไม่ทันเมื่อกี้เราหักนิดนึงก่อนถ้าไม่พอนะครับน้องป๊อปนะไม่พอเราหักนิดนึงก่อน นะครับอย่าเพิ่งหักเยอะเพราะถ้าหักเยอะแล้วปล่อยรถไหลเร็วเนี่ยเดี๋ยวจะคืนกลับไม่ทันโอเคเปิดไฟเลี้ยวขวา
เลี้ยวตรงไหนครับ
อ่าซอยที่มีลูกศรชี้เข้าซอยนี้นี่ซอยนี้
ซอยนี้เหรอ
อ่าซอยนี้เห็นไหมเห็นลูกศรไหม อ่านี่เราตอนนี้เราตรงเนี้ยตรงเนี้ยเราทำตามลูกศรได้
ครับ
แต่พอเราตรงไปสุดทางเนี่ย เราจะขอเลี้ยวขวานะ โอเคเพราะเราจะไม่เลี้ยวซ้ายเพราะว่าทางเขาบนซ้ายอย่างเดียวเลยในลานจอดรถ โอเคเปิดไฟเลี้ยวขวา เอาละตอนนี้สมมติไม่ต้องเหยียบคลัตช์แต่เบรกอย่างเดียวนิดนึงแต่เบรกไม่ต้องเหยียบคลัตช์น้องป๊อปไม่ต้องเหยียบคลัตช์โอเคครูกำลังจะสอนอีกแบบหนึ่งอีกแบบหนึ่งคืออะไร อ่ะคืนกลับก่อน โอเคเดี๋ยวไปเลี้ยวซอยนู้นนะอีกแบบหนึ่งคือ ถ้าเราเหยียบเบรกนิดนึงแล้วเราคิดว่าความเร็วขณะที่เราเลี้ยวออกไปเนี่ย เราควบคุมได้ เราไม่ต้องไปเหยียบคลัตช์นึกออกไหม ใช้แต่เบรกอย่างเดียว คือครูจะให้น้องป๊อปเนี่ยใช้คลัตช์ให้น้อยที่สุด นี่คือคนเก่งๆนะ เขาจะไม่เหยียบคลัตช์ทุกครั้งเวลาเลี้ยว นั้นเขาจะแตะเบรกนิดนึงก่อน นะครับ พอแตะเบรกนิดนึง เราคิดว่าความเร็วที่ขณะเลี้ยวไปเนี่ย เราแตะเบรกนิดนึงควบคุมได้ แล้วก็ไม่ต้องไปเหยียบคลัตช์เลย เอาแตะเบรกนิดนึงนะครับ มองซ้ายมองขวานะ ไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะ โอเค แตะเบรกเพิ่มอีกนิดนึงได้ เอาคืน แต่ถ้าคิดว่าต้องเบรกเยอะๆนะครับ หรือบางทีเราเบรกเยอะๆจนรถสั่นน่ะ อันนั้นเราควรจะต้องเหยียบคลัตช์ไว้เพื่อกันไม่ให้รถกระตุกดับนะ น้องป๊อปเลี้ยวขวาซอยนี้เลยครับ
ใช่ครับใช่
ซอยนี้เลย ซอยนี้เลยนี่ อ่าหมุน โอเค คืน ดีครับ โอเค เร่งคันเร่งได้ นะ ลองแตะเบรกนิดนึงก่อนนะ แต่คือสำคัญที่สุดเลย ก่อนที่จะเลี้ยวออกไปอ่ะ ไม่ว่าจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะ รถต้องช้า นะครับ ในเบื้องต้นนะตรงนี้ อ้าว ลองเหยียบเบรกก่อนนะ เปิดไฟเลี้ยวขวาด้วย โอเค เบรกนิดนึง โอเค มองซ้ายมองขวานะ โอเค เราเบรกอย่างเดียวใช่ไหม ถ้าคิดว่าความเร็วเท่านี้เราควบคุมได้ ควบคุมได้คืออะไร ควบคุมในการหมุนพวงมาลัยได้ นะครับ ควบคุมความเร็วได้ แล้วก็ไม่ต้องไปเหยียบคลัตช์ แต่ถ้า เหยียบเบรกเยอะๆ โอเค เลี้ยวตรงนี้นะ ถ้าเหยียบเบรกเยอะๆจนรถสั่นนะ อันนั้นเราต้องเหยียบคลัตช์เอาไว้ เรามองซ้ายเอาหมุนเลย ขึ้น โอเคครับ ถูกต้องเลย น้องป๊อปมีใบขับขี่แล้วเนาะ ไม่ได้ขับมาต้องสิบกว่าปีใช่ไหม วันนี้เป็นวันแรกที่มาทบทวนกับครูป๊อกนะ ในระยะเวลาสิบกว่าปี ก็ถือว่าโอเคนะ เปิดไฟเลี้ยวขวา สิบกว่าปีแล้วไม่ได้ขับมา มาเจอกับครูป๊อกวันนี้ มาฝึกกับครูป๊อกวันแรกนะ ก็เลี้ยวอย่างนี้ได้ก็ผมว่าก็น่าโอเคได้ ไปเยอะแล้ว เดี๋ยวเราจะไม่เลี้ยว เราจะตรงไปอีกนะครับ ไปอีก อ่า โอเคนะ เมื่อกี้เราเลี้ยวซอยนี้ใช่ไหม ซอยที่เขียนว่าลานจอดรถสองใช่ไหม อ่า ตอนนี้เราไปเลี้ยวอีก อันนี้ ลูกศรชี้เข้า อ่ะ ตรงนี้ต้องชี้อะไร ชี้ออก โอเค ข้างหน้าชี้เข้าเนี่ย โอเค เปิดไฟเลี้ยวขวาเลย นี่แหละครับ นี่แหละ อ่า จะสลับกัน ชี้ออก ชี้เข้า ชี้ออก ชี้เข้า ซอยนี้เลยนะ เอาหมุน อ่า พอเราเลี้ยวเข้ามา เห็นไหม ก็จะเจอลูกศรเห็นไหม ลูกศรที่ให้ เราเลี้ยวเข้ามาได้ในซอยนี้ โอเค แล้วก็เลี้ยวขวานะครับ ตอนนี้ครูจะให้น้องป๊อป วนยาวๆนะครับ วนยาวๆ อ่า เปิดไฟเลี้ยวขวา คือโอเคนู่นนะ ตรงไปยาวๆเลย
ก็แพงได้เลยครับ
ไม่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 เดี๋ยวก่อนนะ กำแพง กำแพงไม่ได้นี่ กำแพงสวนออกนี่ใช่ปะ ตอนเมื่อกี้ที่เรามาเนี่ยกำแพงคือสวนออก ก็ต้อง ซอยนี้ เนี่ยซอยขวาเนี่ยซอยเดิมเมื่อกี้เห็นไหมอ่า ซอยนี้เข้าใช่ไหม เพราะนั้นซอยนู้นต้องอะไร ออก อ่า เราจะไปเลี้ยวตอนนั้นไม่ได้ โอเค ตรงตรงที่เราเลี้ยวเข้ามาใน ซอยช่วงยาวๆอย่างเงี้ยเนี่ยเราทำตามลูกศรนะครับแต่ถ้าถ้าเป็นซอยด้านบนนะครับ อันนั้นจะสวนลูกศรเขานิดนึงนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปก็คือว่าที่ลานจอดรถตรงนี้เขาให้วนแต่ซ้ายอย่างเดียวโอเคอ่าเปิดไฟเลี้ยวด้วยนะครับมองซ้ายมองขวา หาไม่พอเพิ่มเพิ่ม อ่ะขึ้น โอเค อ่าเลี้ยวขวาอีกครับ คือโอเค อ่าเดี๋ยวเขาสวนมาป่ะแป๊บนึงถ้าเขาสวนมาละไปต้นเปิดไฟเลี้ยวขวาเปิดไฟเลี้ยวขวาเราจะเลี้ยวขวาตรงนี้เลย ตรงนี้นะเราจะได้ไม่ไปใกล้เขาโอเคหมุนอ่าตรงนี้เลย อ่าเลี้ยวขวาใหม่ครับ อ่าแต่เบรกนิดนึงแต่เบรกนิดนึงโอเคเพื่อความปลอดภัยในการเลี้ยวออกไปอย่างช้าๆแต่เบรกนิดนึง ถ้าแตะเบรกหรือกดเบรกเยอะๆจนรถสั่นอันนั้นต้องเหยียบคลัตช์กันไว้เพื่อไม่ให้รถดับนะโอเคอ่า เดี๋ยว ขวามือข้างหน้าเปิดไฟเลี้ยวขวาด้วย เมื่อใดที่มือเราหมุนพวงมาลัยเมื่อนั้นมองหน้ารถเพราะหน้ารถเนี่ยจะเป็นสิ่งที่บอกครับน้องป๊อปว่าที่เราหมุนพวงมาลัยเมื่อกี้พอไหมคำว่าพอไหมคือพอที่จะพ้นออกไปได้อย่างปลอดภัยไหมจะชน แนวกระถางต้นไม้ข้างล่างไหมชนเสาไฟฟ้าชนต้นไม้ ชนฟุตบาทหรือชนรถไหมนี่คือสำคัญโอเคมองซ้ายมองขวาเอาหมุนหมุนแล้วมองหน้ารถนะโอเคไหมพอไหมครั้งแค่นี้ก่อน เอาคืนเห็นไหมเราไม่จำเป็นที่ต้องหมุนพวงมาลัยเยอะเอาไว้ก่อนเพราะถ้าหมุนเยอะบวกกับรถเราปล่อยรถเร็วออกไปนะ บางทีคืนไม่ทันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือรถต้องช้าก่อน และพวงมาลัยเนี่ยโดยประมาณเนี่ยเราอาจจะหมุนไว้สักรอบหนึ่งก่อนรอบของพวงมาลัยก่อนโดยประมาณนะไม่พอเราค่อยเติมทีละนิดอ่าดูผลงานไม่พอก็เติมอีกนิดนึงจะไปหมุนทีเยอะเลยเนี่ย อาจจะคืนไม่ทันโอเคค้างพวงมาลัยแค่นี้นี่ค้างเห็นไหมไม่ต้องไปหักเยอะเอาคืนเห็นไหมเมื่อกี้รอบเก่งนิดเดียวเองโอเคเอาวนต่อนะครับ อ่าเลี้ยวขวาที่เดิมนะครับ แตะเบรกก่อนนะถ้าแตะเบรกแล้วคิดว่าความเร็วเท่านี้เราไปได้อย่างปลอดภัยไม่ต้องเหยียบคลัตช์ อ่าขึ้นครับ โอเคเดี๋ยวครูจะให้น้องป๊อปหยุดตรงกลางนี้นะโอเคเหยียบคลัตช์ให้สุดครับ สุดเลยนะแล้วก็แตะเบรกเบาๆค่อยๆกดให้รถหยุดอย่างนิ่มนวลโอเคอ่ะเข้าเกียร์ว่างครับ อ่ะแล้วดึงเบรกมือไม่ต้องกดปุ่มนะดึงได้เลยโอเคปล่อยคลัตช์ปล่อยเบรก โอเคเดี๋ยวครูจะขอจบการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับในการฝึกน้องป๊อปในเบื้องต้นแค่นี้ก่อนนะโอเคครับสวัสดีครับ